พากูเสียแล้วมึง <laughs> นี่ไงตาย
เฮ้ยไปแข่งออนเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสมกูก็หลับ <laughs> เออเดี๋ยวมึงก็ลงไปตายอีกรอบหนึ่งไอ้สัส
เอามีดสีฟ้าฟ้าเลย
นี่ไม่ตายระดับนี้แล้วเมื่อกี้กูเห็นวิ่งไปในกูตายเลย
เอามีดสีฟ้าฟ้าดิพี่อ้ำ
นั่งแต่เขาด้วยเฮีย โดนโดนกูว่าโดนไม่โดนเนี่ยเฮีย <laughs> โอ้ยเฮียไปนั่งเลยเขาอุบาทที่ผายเลยเฮีย
เออตอนนั้นเติมเท่าไหร่นะ300 ใช่ไหม
เฮียไป แย่งเฮียอะไรเฮียเขาแทงของเขาอยู่ไอ้สัตว์โอ้ยเฮียเก่งเกินไปแล้วมึงไง อ้าวไอ้เฮียแย่งกูไอ้สัตว์ หลบหลบหลบกูโอ้ยหน้าเฮีย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ยเฮียไอ้สัตว์เอ้ย มึงเป็นควยเนี่ย
แม่งแย่งน้องยามนะ
แม่งเอาหมดเลยทีนี้เฮีย
แม่งโปรแน่ๆเลยอ่ะ
ถั่วไม่
โปรผิวไง
นี่ไงสมไม่ควาย <laughs> รอโอกาสด่ามึงอยู่
เอาพี่อ้ำไม่มีถุงมือเหรอ
ไม่มีใส่อยู่ไม่เห็นนะ เขาบอกเอ้ย
ไททันไหน
เอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ยจังไรวะยัง
คน มันขี่ม้ากู ผมเล่นไก่กันนะมัว
กู นี่ไงไอ้สัตว์
เห็นในกันนะ
เอ้ยหลับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยนี่ไงบอยแบนด์หลับ เออ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 โอ้ยมึงบ่นอะไรคนเดียว
ไปทางด้านหลังดิพี่ไม่ไปทางด้านหลัง
อ้าวเธอไม่อยู่เหรอเธอ
เป็นผู้ชายมั้ยสัส
โอ้เสียงอุบาทที่ผายเลยเฮีย
ไป เจอ
อ้าว ใครพูดเฮียกู เด็ด
ฉีกมันให้ท่าพี่เมื่อกี้
หลังมึงอะ เฮ้ยกู <laughs> เฮ้ยกูไม่ได้แย่งเว้ยถ้าเกิดนี่ไงกูไม่ได้แย่ง
บอย
อะไรอะไรอุ้ยอะไรอะไรอ่ะ อุ้ยโดดด้วยที่ไรเอาไอ้เหี้ยหลอยกูไอ้สัตว์นี่ไงตายเลยเหี้ย
กินหนึ่งเรื่อง
เออตายเลยเหี้ย
ได้บาทเดียวกูซื้อเองก็ได้
นี่ไงหลับ <laughs>
ได้
อ้าว อายาแยกกันมาเป็นขวยเอ้ย อ้าวสัตว์กระเด็นเลย
เด็ก ตอนนี้นะครับเรา
นี่ไง
พี่อัดคลิปว่าฮะ พี่อัดอยู่วะ
น่าดู
พูดมั้ง
ว้าย เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรอะไร อ้าว โอ้ย <laughs> เฮ้ยหลังกูอุ้ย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 อะไรอะไรอะไรโอ้ยหลับ อ้าวมีคนอยู่ฐานเรายืนเป็นไอรอนแมนเลยสัตว์ โอ้ยยังกระเด็นโอ้ย โอ้ยยังร่อนเลยควาย กูจะไม่รู้ <laughs> เฮ้ยโดนโดนโดน
เจ็บมี่
กูฆ่าผู้หญิงโคตรหน้าตัวเมียเลยสัตว์ เสียงมึงแม่งรันทดมากเลย
ไอ้ไข่ตัวไหนเนี่ย พูดว่าอะไร
<laughs> แบะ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 
<laughs> เสียงไม่ต้องอมชักโครกหนูแน่ๆ
ไปแล้วที่สมองมึง กินลำไยมากไปแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮียแม่งมาอย่างงี้กูก็ตายดิเฮีย
แม่งมีดมือโคตรแรงเลยพี่
โดนโดนโดน
นานไททันไปช่วยแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตาย
ไททันไปช่วยแล้วไททันคนเหล็กพี่ไททันคนเหล็ก
อ้าวอะไรวะ
ไททันคนเหล็ก
มึงรอดไปได้ไงวะ เอ้ยกูเอาเอง
พี่เชื่อ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตะปูทิ่ม
ไททันคนเหล็กป่าเรียบร้อยแล้วไททันคนเหล็กอะ
ไม่หูยหรอกตายแล้วไอ้เหี้ย
มันไททันคนเหล็กไปแล้ว หีดูดอเดดอเดดอเด
ข้างหลัง
มีสีฟ้า
เฮ้ยโอ้ อุ้ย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 นั่งไอ้ลูกกะหรี่
อะไรลูกกะหรี่เฮ้ยพี่ด้านบนอ่ะผมบนฐานแล้วนี่ด้านนี้ด้านนี้
ช่างมัน
เออเดี๋ยวมันเตะพี่เป็นไอรอนแมนนะหิวเลย
เนี่ยบอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์ เฮ้ยโอ้ยหลอยกูด้วย
บนฐานแล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งชิวๆนั่นแหละ
ชิวๆเดี๋ยวก็โดนพวกกูฆ่า
ไอ้เหี้ยนี่
เออ
แม่งไม่ธรรมดา
เฮ้ยข้างหลังมึงตัวเหี้ยอะไรวะ ม้า เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนรับเคราะห์ตลอดเลยสัตว์
ไททันเซ็กซี่มันจะผู้หญิงเซ็กซี่
โทษกูอีกไอ้เหี้ยนี่นิสัยไม่ดีเลยควาย
นั่นอะพี่
ก็มึงวิ่งมาพร้อมกูตายตาย ตายตายโอ้ยไอ้เหี้ยพากูเสียไอ้เหี้ยมึงอะ เฮ้ยถอยถอยถอยเอ้กูเองกูเองโอ้ไม่มีกูมึงตายแล้วกูบอกให้ ตายกูบอกแล้ว อะไรเหี้ยอะไรอะไรอะไรมึงแต่งควยอะไรมาเนี่ย
นินจา
เฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าจ้า <laughs> ไปด่าผู้หญิงไอ้เหี้ยนี่จังไรสัตว์ มันก็รู้ไว้ซะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหี้ยพวกกันเนี่ย โดนกูว่าโดนโดนโดน นั่นไงเหี้ยหลับเลย เออไม่รู้ดิกูไม่ได้หนีเหี้ยเอ้ยกูถอยมาตั้งหลัก เหรอเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ดู อะไรโอ้ยอย่านั่งด้วยอย่าร้ายหมายเลยจัด โอ้ยคุยอะไรโอ้โหหลับเลยสัตว์ เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย ฮะเฮียอะไรอ่ะมองหน้าเฮียกูมองหลัง <laughs> มองฟ้ามองดินเดี๋ยวก่อนแล้วกันนี่ <laughs> โดนโดน โหยเฮีย <laughs> โดนไอ้เหี้ย อะไรอะไรโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร ห่านเฮ้ยกูไม่เกี่ยวเลยเว้ยตัวเองเฮีย มึงอะ สมควรแล้วเฮียเฮ้ยนี่ไงหลับเลยกูโดดกลางวงเลย วงดนตรี ตีหัวพ่อมึงตายเลยนะ <laughs> โอ้โหเฮียมีดจังไรทั้งนั้นเลย เออเดี๋ยวโดดลงไปชื่อมึงหายเลย ตายกูว่ามึงตาย เออกูมาช่วยอะไรน้องอุ้ยแม่งนั่งไอ้สัตว์ กูก็นั่ง เออเออมันก็ไม่แปลกเว้ย เอ้าช่วยเฮียแหละกูก็ตายกับมึงแหละ กูมาแล้วโอ้ยเฮียแม่งรอหลอยอย่างเดียวเลยสัตว์เมื่อไหร่มึงจะลงมาเนี่ย เออเอาเลยไอ้สัตว์อะไรอะไรเอออะไร <laughs> โอ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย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 อะไรอ่ะกูโดนอย่างเดียวเลย โดนโดนไเฮียนี่ไม่เกือบไปหลับเลย <laughs> เออมาไล่มันไปไปเอาพวกกันเอง เออ ถ้าเกิดมันไม่ไปก็ทำใจไว้